วิธีการต่อคีย์บอร์ด Bluetooth เข้ากับโทรศัพท์ระบบ Android กดไปที่การตั้งค่า เลือก Bluetooth เปิดสวิตช์ที่คีย์บอร์ดและกด Connect รออุปกรณ์คีย์บอร์ดขึ้นมาที่หน้าจอ กดเข้าไปที่ Bluetooth คีย์บอร์ดเพื่อทำการเชื่อมต่อ จับคู่อุปกรณ์คีย์บอร์ด จะปรากฏคำว่าเชื่อมต่อแล้ว กดย้อนกลับ เพื่อไปตั้งค่าภาษา ไปที่ระบบจากนั้นไปที่ภาษาและการป้อนข้อมูลคีย์บอร์ด ไปที่แป้นพิมพ์จริง เลือก Bluetooth คีย์บอร์ด เลือกตั้งค่ารูปแบบแป้นพิมพ์ กดเพื่อเพิ่มภาษา เลือกอังกฤษสหราชอาณาจักร ต่อมากดเลือกไทยเกตมณี กดย้อนกลับ เลือกรูปแบบแป้นพิมพ์อยากให้ภาษาไหนเป็นหลักกดเลือกภาษานั้น ตัวอย่างนี้เลือกภาษาอังกฤษ กดย้อนกลับมาเรื่อยๆจนถึงหน้าโฮม เลือกเปิดเอกสารที่ต้องการพิมพ์ ทดลองพิมพ์ดูเนื่องจากตั้งค่าเริ่มต้นเป็นภาษาอังกฤษเวลาพิมพ์ค่าเริ่มต้นจะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าต้องการเปลี่ยนภาษาให้กด Command ค้างไว้แล้วตามด้วย spacebar เวลาพิมพ์ก็จะได้ภาษาไทย ตัวอย่างนี้เป็นการเชื่อมต่อคีย์บอร์ด Bluetooth กับโทรศัพท์ ZTE แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจมีการตั้งค่าต่างกันเล็กน้อย จะใช้แท็บเล็ตเครื่องที่เป็น Android ก็ได้นะ เพื่อให้ง่ายขึ้นต่อการทำงาน